ตาลวันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบหกหวยออก
สิบหกเดือนแปด
สิงหา
สองพันยี่สิบสี่โอ้ยกล้ามหน้าอกเพียบเลยอะ สวัสดีซุปเปอร์ สวัสดีทุกคนในโลกอนาคตสวัสดีตัวเชียร์เองนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดีลูกหลานเหลนโหลนเชียร์ สวัสดีผู้คนในอีกร้อยปีพันปีข้างหน้านะครับนี่ วันนี้เป็นวันที่สงบสุขเชียร์อยู่ในประเทศไทยจังหวัดสมุทรสาคร
ทุกวันไม่สงบสุขอ่ะ
ก็สงบสุขอยู่ ก็ถ้าเขามาดูยุคนี้ก็จะเห็นคลิปวิดีโอแต่คลิปวิดีโอนี้มัน เหลือรอดไปในอนาคตไง
เผื่ออนาคตเกิดสงครามอ่ะ
อืมสงครามโลกครั้งที่สามแล้วคลิปวิดีโอเชียร์หายไปหมด เหลือคลิปนี้คลิปเดียว ยุคปัจจุบันเป็นยุคที่มีไฟฟ้าใช้ มีอินเทอร์เน็ตใช้มีน้ำใช้ เคยดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งมันปกติอยู่ในยุคอย่างเงี้ยแหละแล้วโดนแสงประหลาด คนกลายเป็นหินหมดเลย คนกลายเป็นหินไป สามพันห้าร้อย ปีอ่ะจนวิทยาการหายไปหมด ต้องกลับเข้าสู่ยุคหินแล้วเขาก็ต้องมาบุกเบิกใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่แรก แต่เขาเป็นหินไงร่างกายเขาเป็นหินแต่ พอหินมันคลายมาสมองเขายังเหมือนเดิมร่างกายยังเหมือนเดิม เขามีความคิดแบบอัจฉริยะอยู่เขาก็สร้าง โลกใหม่ขึ้นมา ให้เธอมา เธอมาสั่ง
เดี๋ยวก็กินเห็ดอันนั้นไง เดี๋ยวต้องกินเห็ดอย่างนี้
ไหน เราต้องเลือกเห็ดอันไหนจ๊ะอันนี้ปะอันนี้ปะ
นี่ไง อืม
เอออ่ะ
ไอ้แบนๆมันมันเหนียว
อ่านี่เห็ดอย่างงี้ ไป
นี่อย่างนี้เหนียวไม่ต้องกินเรากินเอง
อ๋อใครตักเห็ดมาให้เสร็จละ
เดี๋ยวตักเอง
หรือว่ามันอยู่ในนี้เหรอ
เดี๋ยวตักไปเอง
เนาะ อันนี้เหลือตั้งแต่ตอนเช้ามัน ทอง แล้วก็ ทุกคนคงอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรนะเธอ
ก็เห็ด
เห็ดอะไร ผักชื่อว่าผักอะไร
ยำ
ลาบเห็ด
เออ
ใครมาเนี่ย
เอาอมไปลองทำไมเดี๋ยวมันลง
อืม อันนี้ตำแตง อันนี้แหละ ได้ใจเลย อืม ตำแตง กินข้าวกล้องกับตำแตงทุกคน กล้องตั้งแต่เมื่อวานเหลือ
เขาเขาต้องกินอย่างนี้จะได้รู้รสชาติอร่อยกินกินเปล่าๆไป
อ้าวเรากินแล้วนะ
แล้วก็กินข้าวทีหลัง คลุกใส่กับข้าวมันไม่เข้ากัน
อ๋อ กินเปล่าๆก่อนนะ
เออนะเออกินไป
อ่ะ
ไม่ต้องคลุกใส่นั่นสิเออ
เอาวะ
เอาตักข้าวใส่ เออ เออนั่นแหละ
อืม
นี่เห็นไหม การกินต้องให้เราสอน
อ่ะกะเพราไก่มันก็มีทั้งตักและข้าวแล้วก็แยกกับ
อันนั้นมันราดอันนี้เป็นอย่างนี้ก็กินอย่างนี้
ไม่ในเซเว่นมันแยกกับก็กินกับก่อนแล้วค่อยกินกับข้าว
เออ อืม
แต่ถ้าราดไปแล้วก็ถูกเลย อืมข้าวกล่องในเซเว่นที่เธอชอบคลุกกะเพราอ่ะ
อืม
มันก็ยังมีอ่ะ
ข้าวหอมมันนิ่มนิ่มเละตุ้มเป๊ะ
อืม อืม
ฮะ
อืมเหรอ
เออก็นั่นแหละผักขม ผักเขียวๆนั่นแหละ
อ๋อผักโขม
แซ่บบอ
ฉันนึกว่าผักขม ที่ไหนได้ผักโขม
ถ้าเราซื้อมาคนเดียวเราก็ทำไม่หมดหรอก
อ่ะ
เพราะว่ามันเยอะเกิน เราต้องแบ่งกันนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ น่ากินมากเลยทุกคนอ่ามีผักโขมกับข้าวกล้อง แล้วก็มีคะน้า อืม การทำอร่อยกว่าที่เราคิด ไม่หรอกใช้ใช้ผักโขมก็เผ็ด ใช้ใช้ไม่อยากทำอะไรวะ
อืม อืม
ไม่ใช้ใช้ผักโขมก็เผ็ดก็นะประมาณนี้
อืม ไม่ใช่ว่า ลาบเห็ดสดๆอีกอะ
อ้าวแล้วมันต้องนึ่งก่อนเหรอ
นึ่งหมดแล้วแหละ
เออ
สงสัย มีเห็ดมีอะไรสงสัยเอาใส่กระมังแล้วก็ปรุง
ไม่ใช่ว่าที่คนมาดูยี่สิบเอ็ดคนเขามาดูเธอนั่งกินข้าวดูดิดูท่านั่ง
เหรอ
อืม หนูก็ท่านั่งท่านขุน
เหรอ
อืม
มันอย่างนี้มันเมื่อยขาเอาลงอ่ะต้องเอาขึ้นอย่างนี้ เออ
เพื่อนอะไรวะ
เออ
เฮีย เหมือนนักเลงอ่ะ
อืม
เอ้ยว่าไงน้องสาว
ถ้ากินข้าวอย่างนักเลงเลยอ่ะ
อ่ะ
เออ ว่าแล้วทำไมเสียสมองไปหมดแล้วเลยโดนเราทุบทั้งวัน
ไม่ใช่อ่ะ เชียร์ไม่ได้นั่งอย่างนี้เชียร์เห็นเธอนั่งเชียร์ก็เลยนั่งตาม
ทุกคนนั่งอย่างเงี้ยอร่อยนะ นี่ นี่ถ้าเอาขึ้นสองขาได้นี่ขึ้นแล้วเนี่ย
อ่ะ
ที่นั่งกินนะ นี่ถ้าเวลารีบเวลาเรารีบใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อว่าเก้าอี้หักแล้วก็ หัวลงจาน
นี่เวลาเรารีบที่บ้านเราเราก็นั่งเงี้ยกินกิน
เดี๋ยว
กินนี้ กินเออ
จริงเหรอ
จริง
ท่านั่งใหม่สองพันยี่สิบสี่ ตาลเขาก็นั่งอย่างนี้เหมือนกันทุกคน
อะไรอ่ะ
นี่ไง
อย่างนั้นอ่ะ
นะ นะ
เฮ้ย
นั่งอะไรอย่างนี้
กินอร่อย เชฟก็อย่าทำตามเราสิ
ไม่เชียร์แค่ทำให้ดูว่าโอ้โหทุกคนตาลเขาต้องแบบ นั่งสมาธิกินข้าวอ่ะ ถ้ายากจะถ้านั่งยัง hardcore เลย
เอาขาลงมันเมื่อยเอาขึ้น
ไม่เมื่อยตรงไหน เอาขึ้นนั่นแหละเมื่อย
อืม จะไม่เห็นเรานอนเลยเราก็เอาขาไขว้กัน
เออแปลก
เออเพราะมันเมื่อยไงนอนตรงๆมันเมื่อย
อันนั้นคือท่านั่ง อันนั้นคือท่านั่ง
เชฟต้องถ่ายท่าเรานอนให้ก็ดู เวลาเมื่อยข้างนี้เราก็เปลี่ยนข้างไงเออ
เออ
เราไม่ได้เหลียข้างเดียว
น่าจะขาดวิตามินอะไรสักอย่าง
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ ขาดข้าวกล้องข้าวกล้อง
วิตามินอะไร เฮ้ยไม่เอา มันท่าไหนนอนสบายเราก็นอนมันอยู่ที่ความชอบ
อืม
เออ
อืม
เหมือนเชียร์นอนแก้ผ้าไง เออบางคนก็นอนแก้ผ้านอนไม่หลับไง
อ๋อ
เออ
แล้วหนังไก่ผัก
ไม่แก้บางวันนะ บางวันก็แก้บางวันก็ไม่แก้ <laughs> คนมาดูกี่คนละ
เฮ้ย
อะไรอะ ผม
ผม ผมโยนบนหัว
เราก็ไม่เคยกินฝีมือเชียร์ทำกับข้าวเนาะ ทำแต่เมนูแต่ละเมนูมันกินไม่ได้
เธอปฏิเสธตลอด โจ๊กกะเพรากุ้งก็กินกินไปเถอะนะ อร่อยจะตาย ไปเรื่อยๆกลาง
ไอ้ว่าเชียร์ต้องทำให้แม่กิน แม่กินปะ สงสัยแม่ก็สงสารลูกว่าอร่อยอร่อยเออ
มันก็โหลูกอร่อย
เออ อร่อยเออ
แล้วก็กินอยู่หางเนี่ย
เออ ไม่ต้องทำให้แม่แล้วนะ
เออพอดีแม่กินกล้วยกินอะไรอิ่มแล้ว
ไม่กล้าบอก เออจะต้องกินผักผมจะได้กลืนไปเลย ขี้เกียจเคี้ยวเนี่ย
อืม
ผมเอาไปนึ่ง มันแข็งครับไม่เหมือนแฟนผมทำแบบมันคงนิ่มมากเลยตัวเองนึ่งกี่นาที
อืมอร่อยมากเลยทุกคน
อาหารอาหารมังนะเนี่ยไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะ
เออ นี่เธอกินกับข้าวกล้อง
มีแต่ผักนะ
ไหนให้คนดูมาเผื่อคนเข้ามาดูใหม่ อันนี้ผักโขมใส่เห็ดครับ
ลาบเห็ด
แล้วก็อันนี้ตอนเช้า กินไม่หมด แล้วก็ตำแตง
มันหมดแล้วมีแต่น้ำแล้วนะ
ตำแตง
ฉันต้องเอาเห็ดอะตึงๆอ่ะ เออเห็ดที่มีดอกๆเทเข้าไป
อ่ะแล้วอันไหนที่อันนี้เหรอ
เอออย่างนั้นนะเหนียว
เออ มันมาเร็วกันในแพ็คกันนะ
ไม่แพ้ เราชอบกิน อันเหนียวเหนียวอ่ะ
อ่ะ นี่ไงมีอันหนึ่ง ข้าวเหนียว แต่เธอชอบน้ำมันเนี่ย
มันอันนี้อย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้องมีนี่มั่ง
อืม จืดมันต้องกินคู่กับเผ็ด
เวลาซื้อเฮ้ยเธอไม่พออู้เยอะแยะเลยอู้เยอะแยะเลย
ได้หมดแล้วทุกคน เหลือเห็ด เห็ดอยู่สองสามชิ้น
อันนี้ไว้กินเย็นก็ได้เนี่ยกินเล่นเพื่อหิวแต่ไม่ต้องกินข้าวกินอย่างเงี้ย
อืม ใช่ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาทำกับข้าวนะ
อืม
วันไหนถ้าเธอไม่ทำให้เชียร์ก็ต้องทำเอง บางทีตามหนีนอนแล้ว
ดีแล้วพี่เกียจ
เชียร์ก็ ทำไงได้มองซ้ายมองขวา
เธอหอมแดงต้องปอกเปล่า เธอกระเทียมปอกไงอ่ะ
เธอพริกต้องล้างไหม
อืม
เธอผักนี้ต้องอุ่นก่อนป่ะ
อืม
เราก็ทำ
สรุปเรามาทำให้ดีกว่านะ ไม่งั้นเราก็นอนไม่หลับ
เนี่ยนอนเล่นโทรศัพท์
เดี๋ยวก็เรียกเดี๋ยวก็เรียก อืมอะไรที่คิดว่ามันสกปรกก็ล้างๆไปดูมันมีอะไร
แล้วที่บ้านเธอนั่งอย่างงี้ปะ
นะอืม
เออ
อืมอันนี้เรา
เนี่ยที่บ้านนั่งพับเพียบอ่ะ
อืมอันนี้เราทำเองนั่งเอง
ตั้งแต่อยู่อ่างทอง หรือตั้งแต่อยู่กับเชียร์
อยู่ ตั้งแต่อยู่คนเดียว
เออแล้วอยู่คนเดียวไม่มีเก้าอี้นี่
อืม ก็ก็นั่งกับพื้นก็นั่งอย่างนี้ไง
เอออยู่กับพี่หนิงพี่ตุ๊กตา
ก็อย่างนี้แหละ
เออ
อืม
อืม
บางทีก็ยืนกิน
จำใครมาปะ
อืม
ยืนกิน
อืม
เออ ที่ห้องคนเดียว
ยืนแบบวางไว้เงี้ยเหมือนถังน้ำมันเทียวางไว้บนกับข้าวใช่ไหมก็ยืนก็กินเอากินเอา
ใช่ห้องเธอมันไม่มีไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ในโรงงานนะ โรงงานมันมีถัง
ยืนกินตามแตงเหรอ
เคี้ยวกินอะไรก็กินกับข้าวนะ
อืม ที่ต้องไปพวกเราต้องยืนกิน เอาของมาวางไว้เต็มโต๊ะก็ยืนกิน เห็นไหม
ยังไม่เห็นงานผู้ดีแล้วเขายืนกินทั้งนั้นแหละ เพียเคยดูหนังมาเขาก็จิ้มเค้กอะไรเขาก็ยืนอืมอร่อยอืม อืมอ่าอร่อย
ทำไมเขาแบบไปเที่ยวไง
มันก็เหมือนกันเลยขนาดผู้ดีเขาเศรษฐีทั้งนั้นเขายังยืนกินเลยไม่เห็นว่าอะไร
เปล่าเราก็ชอบ
เออ
เรากำลังจะบอกให้เธอยืนกินเมื่อไหร่เราจะได้ยืนกิน
เหรอ
อืม ยืนกินคุณหมอเขาบอกว่ามันช่วยในการเผาผลาญร่างกาย
เปรี้ยว ไป
ไปไป
เอาไปกินตอนเย็นแล้ว ไม่เอาแล้ว จะพอเย็นเราหิวอีกอะ น่าจะหิวอีก
อืม อันเนี้ยมันเคี้ยวไม่เข้า
ก็บอกว่าอย่าตักไปดิ
ก็ตักตักมาไม่รู้
นี่ต้องมันมีดอกดอกนี่ เออ อย่างนั้นน่ะ อันนั้นมันดอกมันเหี่ยวเหี่ยว
เออ อืม
เอง
กินคะน้า
โอ้ยคนดูเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด นี่เออ เอองั้นน่ะเออนิ่มๆไม่เอาแล้ว
ไม่ใช่จะตักให้เธอ อ่า
อิ่มแล้ว
นี่ อ่ะ อืม ไปกินตามใจ
เจอกันวันแรกไอ้มาหาแม่วันแรกจำได้เลยสั่งส้มตำมาคนละอย่างเราก็ปลาร้าเชียก็ตำไทย
อืม ทุกวันนี้
ทุกวันนี้กินปลาร้าแล้วไม่กินยัง
อันนี้ก็ผสมปลาร้า
เออ
อันนี้ก็ผสม
ปลาร้าทั้งนั้นอ่ะ
อ้าวว่าแล้วทำไมอร่อย
เออบอกแล้วใจปลาร้าอร่อย ไม่เชื่อเรา
เจียก็ตำไทย
เอออันนั้นเห็ดเหนียวเนี่ยไม่ได้เออ
ก็ตำไทยก็อร่อยนะ เออ
เนี่ยผักหม ผมเอาตำไทยครับ
อ้าวก็อยู่กับแม่กินตำไทยมาตลอด
บ้านเชียร์ไม่กินปลาร้าเลย ก็อยู่กับเรา ตำ ไม่ ไม่มีตำไทยนะ
อันนี้เรียกว่าตำบางกุหงเหรอ
ฮะตำหมักแตง
ตำ ฮะ
ตำหมักแตง
หมักแตงเหรอ
เออแตงกวาไงมะหุงอะไรมะหุงก็ต้องมะละกอนี่แตง
เหรอ
เออ โหมะหุงทุกอย่างก็ไม่ได้หรอก
ทุกคนเดี๋ยวเชฟไปก่อนนะบ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ ยี่สิบเจ็ดคน
โหยมาดูอะไรนะ
อืม บ๊ายบาย
ไว้กินตอนเย็น